สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเที่ยว เมืองลักเซมเบิร์กนะคะ ก็ไปดู โมเซล สวนองุ่นที่ ประเทศ ลักเซมเบิร์กนะคะ แต่ว่า พวกเราก็ขับรถไป แต่ว่าไม่ได้นอนที่นั่นนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับ ที่พวกเรานอนกันเนาะก็ ไม่ไกลกัน ก็แวะไป ชม สวนองุ่น นิดนึงนะคะวันนี้ เดี๋ยว ตามมาดูด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ตามหา ถนน เพราะว่าถนนอีกทางหนึ่งที่พวกเราเข้าไปนี่รู้สึกว่า เขาสร้างถนนแล้วก็เข้าไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็ตามหาสถานที่ ไปด้วยกันนะคะ วันนี้จะได้ พาไปเที่ยวนะคะ พาไปเที่ยวสวนองุ่นที่ลักเซมเบิร์ก สวยมากเลยนะคะ ตามมาดูด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เขาทำถนนกันอยู่นะคะถนนมันแคบไปนิดนึง รอข้าม ทานการถนนก็ให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ รู้สึกว่า ขับรถไป ด้วยแล้วก็ การถนนนี่มันรู้สึกว่ามันจะ เหวี่ยงนิดนึงนะคะก็ยังไม่ไปถึงที่พวกเราจะไปเนาะ ก็ มันเป็นสวนองุ่นนะคะ ตามกันดูนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็น ขับรถมันจะ ภาพมันไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะ หมุนนิดนึงก็ให้ดูแค่การถนนที่แบบ วิวสวยๆนิดนึงนะคะ ก็เป็นเมืองบ้านนอกของ ลักเซมเบิร์กเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไม่ไปถึงจุดเป้าหมาย ข้างๆถนนนี่ก็แบบว่าดอกไม้สวยมาก แต่ก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่า มันเหวี่ยงมาก เป็นถนนใหญ่เนาะ <laughs> หนาวมากจาก คนขับรถ <laughs> คนขับรถ <laughs> แฟนเราเองนะคะ ก็แบบว่า
Niet te veel met mij lachen, heb ik.
<laughs> Waarom niet?
Dat mag niet, hè?
เออมันจะ vertellen นะคะ <laughs> บอกอย่าไปนินทาอย่าไปหัวเราะเขามากนะ <laughs> แต่เฒ่าไม่ได้เฒ่านะ แต่ว่าอายุน้อยกว่าเรานะคะ <laughs> แต่เขาทำตัวแบบ ไม่ค่อยนั่นนะเนาะ เขาทำตัวคนแก่ไป
Rotonde.